กายลูกวันนี้นาแกจะมาอยู่ด้วยนะ
อ้าวทำไมต้องมาอยู่ด้วยอะครับ
นาแกมันโดนแฟนบอกเลิกเลยจะมาขออยู่กับเราสัก5 วัน
แล้วจะให้น้าไปนอนที่ไหนอะ
ก็นอนด้วยกันกับลูกไงผู้ชายกับผู้ชายนอนด้วยกันไม่เป็นไรหรอก
ก็ได้ครับว่าแต่น้าจะมาอยู่วันไหน
วันนี้แหละ
มีใครอยู่ไหมครับ
นั่นไงนะแกน่าจะมาแล้วนะ เอามาถึงนานเนี่ย
เพิ่งมาถึงเมื่อกี้เองครับ
อ๋อเอากายสวัสดีนะเขาสิ
หวัดดีครับน้า
หวัดดีจ้าไม่เจอกันนานโตเป็นหนุ่มแล้วนะเนี่ย
กายลูกพานาเอาข้าวของไปเก็บที่ห้องก่อนนะเดี๋ยวแม่จะไปทำอาหารรอ
ได้เลยครับแม่
อ้าวทำไมพาฉันมาห้องแกละ
เออพอดีห้องอื่นยังไม่ได้ทำความสะอาดอะไรเลยให้น้ามานอนห้องผมก่อน
เคงนแกเอากระเป๋าฉันไปเก็บด้วยนะเดี๋ยวฉันจะนอนพักก่อน
เฮ้ยอย่านอนนะ
อ้าวทำไม
น้ายังไม่ได้อาบน้ำเดี๋ยวเตียงผมจะสกปรก
เออไม่เป็นไรหรอกนะนาไม่ทำที่นอนแกเปื้อนหรอก
ไม่ได้ยังไงนะก็ต้องไปอาบน้ำก่อน
เอองั้นก็ได้แกนี่มันเหมือนแม่แกจริงๆเลย
เฮ้ยน้าจะมาถอดตรงนี้ไม่ได้นะ
เอาเป็นผู้ชายด้วยกันถอดตรงนี้ก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยนี่ หรือว่าแกเขินหรอ
เปล่าน้ารีบไปอาบเถอะตัวเหม็นมากอะ
เออรู้แล้วนะ
เฮ้อดูสิเนี่ยข้าวของก็ไม่รู้จักเก็บให้เป็นระเบียบ
กาย
ครับน้า
เอาผ้าขนหนูมาให้น้าหน่อย
เอาแล้วทำไมน้าไม่เอาไปตั้งแต่ที่แรกล่ะครับ
ก็ฉันลืมมาแกเอามาให้แค่นี้ไม่ได้หรือไง
เคก็ได้รอแป๊บ
5 นาทีผ่านไป
รอนานแล้วนะไอ้กายมันทำอะไรของมันเนี่ย กายได้ยังผ้าขนหนูอะ
ได้แล้วนะออกมาเอาสิ
แกก็เอามาให้ฉันสิฉันขี้เกียจ
เอานี่อาบน้ำก็ไม่ล็อกประตูอาบน้ำแบบไหนเนี่ย ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมงั้นผมไปละ
เดี๋ยว
มีอะไรอีก
ฉันว่าเราอาบด้วยกันก็ได้นะจะได้ไม่ต้องเสียเวลา
น้าจะบ้าหรอผมไม่เอาด้วยหรอกนะ ถ้าน้าไม่อยากให้เสียเวลาน้าก็รีบอาบเถอะ
ทำไมเราก็ผู้ชายเหมือนกันนะอาบน้ำด้วยกันแค่นี้จะเป็นอะไรไป
ไม่เอาอะผม
จะอาบด้วยกันดีๆหรือจะอาบด้วยน้ำตา
อางั้นก็ได้
เออมันต้องอย่างนี้สิ
15 นาทีผ่านไป
ผมนะผมเจ็บ
เออเจ็บนิดเดียวเองที่เหลือเสียหมด
และแล้วทั้งสองก็ได้แบ่งปันความสุขให้กันและกัน
อาหารผมก็เลยให้มันช่วยก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดเรื่องแบบนี้
ใช่ครับแม่ผมเองที่อยากเป็นคนช่วยน้า
โอเคงั้นพวกแกรอตรงนี้แหละเดี๋ยวฉันไปทำให้กินเอง จากนั้นทั้งสามก็พากันกินข้าวจนเสร็จ
เออคุณป้าครับ
ว่า
เดี๋ยววันนี้ผมจะกลับบ้านแล้วนะผมเริ่มดีขึ้นแล้วขอบคุณป้ากับไอ้กายมากๆที่ให้ผมมาอยู่ด้วย
อ้าวน่าจะกลับแล้วหรอ
ใช่ถ้ากายอยากมาหาน้าก็มาได้นะ
ผมไม่อยากให้น้ากลับเลยนะอยู่ต่ออีกหน่อยไม่ได้หรอ
เอากายนะเขาจะกลับก็ให้เขากลับสิจะไปบังคับเขาทำไม
โอเคงั้นก็ได้ครับ
แล้วบอลจะให้ป้าไปส่งไหม
อ๋อไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมกลับเอง
อ๋อโอเคเดี๋ยวกายไปช่วยนาเก็บข้าวของด้วยนะ
ได้ครับ ครบแล้วใช่ไหมครับน้า
น่าจะครบแล้วแหละ
เคงั้นน้าเดินทางปลอดภัยนะครับ
เคแล้วเรื่องของเราสองคนแกห้ามเอาไปบอกใครล่ะเข้าใจไหม
ครับผมไม่บอกใครหรอก
เคงั้นน้าไปและกายก็ดูแลตัวเองดีๆด้วยล่ะ
ครับ บายบายครับน้า
เดินทางปลอดภัยจ้ะ
ครับ
หวังว่าผมจะได้มีโอกาสเจอน้าอีกนะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับละครสั้นถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เขาทำคลิปต่อไปด้วยเด้อสำหรับวันนี้บายบายค่ะ